สายลุย crossover ก็ต้องคันนี้นะครับ Toyota Cross ปี 21 นะครับ 1.8 สปอร์ตนะ ตัวเบนซินล้วน เลขไมล์แค่ 30,000 เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์แล้ว และที่สำคัญคันนี้นะครับ สภาพสวยๆ สมบูรณ์เลยนะครับ สีไม่ต้องทำใหม่นะ เพิ่งเข้าใหม่ล้างเสร็จให้พี่รับชมแบบนี้นะ แต่คลิปนี้นะผมแกะให้ละเอียดเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์นะ แกะให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง นี่ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เลขไมล์แค่ 30,000 ได้รถ crossover นะครับ แบบนี้มาใช้กันได้เลยนะ แล้วที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 11,900 ฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องดาวน์ใครกำลังมองหาอยู่ก็ทักไลน์หาผมได้ 0659513374 เดี๋ยวพาไปรับชมภายใน ไมล์น้อย กุญแจสำรองมีให้ครบๆแบบนี้นะครับ จอทัชสกรีนนะครับ กล้องถอยนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆ แอร์ดิจิตอลออโต้นะ สวยสมบูรณ์คันนี้เลขไมล์แค่ 30,000 สนใจดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Toyota Altis ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ วันนี้ขอนอกใจ Altis สักหนึ่งวันนะครับ มีรถเข้ามาใหม่นะครับ สีเดิมสภาพสวยรถไม่เคยเคลมนะครับ Toyota Cross ปี 2021 นะครับ 1.8 Sport คันนี้เป็นตัวเบนซินนะครับ ไม่ใช่ตัวไฮบริด ราคาป้ายแดงของเขาเนี่ยเกือบ 1 ล้านนะครับ 990,000 บาท วันนี้นะครับที่เพชรยนต์ขายเพียงแค่ 699,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ รถป้ายแดงต้องใช้เงินดาวน์ใช้เงินออกรถ แต่รถมือสองนะครับ แบบนี้นะสภาพเดิมสีเดิมแท้โรงงานแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,900 บาทขออภัยครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,900 บาท ใครกำลังมองหา Toyota Cross นะครับ เครื่อง1,800สปอร์ตนะครับ ตัวเบนซินนะไม่ต้องซ่อมจุกจิกเหมือนตัวไฮบริดนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนได้สูงสุด 7 ปีนะครับ ราคาค่าตัว 699,000 นะครับ ที่เพชรยนต์นะครับ เหมือนเป็นคลังรถมือสองนะครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่า 400 คันนะครับผ่านการตรวจสภาพนะครับ และประเมิน 274 จุดนะครับ จาก Apple Auction นะครับ เป็น Inspector ระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ มาตรวจให้ทุกคัน ค่าตรวจประมาณ 3,500 บาท เดี๋ยวเราตรวจให้ฟรีนะเรามาเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนเลยตัวสปอร์ตนะครับ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้ ด้านบนเป็นดำเงาๆนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำด้านๆนะครับกันชนหน้านะครับเป็นสีดำนะเป็นสีดำแล้วก็ตรงนี้นี่ไฟนะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam นะครับ ยิงเป็นเส้นตรงนะสว่างๆเลยนะครับ แล้วก็สามเหลี่ยมคมของตัวฝากระโปรงนะครับ อันนี้เป็นสีเดิมเลยนะครับ ไม่เคยเคลมนะครับ สามารถตรวจเช็คได้ อันนี้ไม่ใช่รถหน่วยงานนะ เป็นรถบ้านนะครับ แล้วก็กระจกนะครับ เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะ ผมเดินเช็คให้แล้ว นี่ฝั่งนี้นะครับ สวยๆเลยนะโคมไฟมีคำว่า Cross ให้ด้วยนะ นี่ครับโป่งซุ้มล้อนะครับ เป็นมีคุมสีดำแบบนี้ นี่มีคุมสีดำๆตัวล้อได้ล้อแม็ก10ล้อแม็ก17 นิ้วนะครับ มีดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ ได้ยางของ Bridgestone ปี 21 นะครับ คันนี้ลืมแจ้งไมล์เลขไมล์แค่ 30,000 นะ เลขไมล์แค่ 30,000 ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ Toyota Cross รถสวยนะครับ เป็น crossover นะครับ SUV นะครับ ที่เป็นยกสูงนะ แนะนำคันนี้เลย เครื่อง 1,800 นะ เครื่องก็คล้ายๆกับ Altis นะครับ แต่ว่าได้เป็นแบบยกสูงนะ แล้วก็ภายในนะฟังก์ชันหลักๆนะครับ มีให้ครบสมบูรณ์ เดี๋ยวพาไปดูนะ ดูด้านข้างก่อนนี่โป่งซุ้มล้อหลังนะครับ แนบชิดสนิทนะ เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ โคมไฟแบบ LED นะ โคมไฟ LED ใครเรามองหาสักคันนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ย ไปประมาณเกือบ 300,000นะ ประหยัดไปเกือบ 300,000ได้รถปี 21 ไมล์แค่ 30,000นะครับ โลโก้ Cross ต่างๆนะ กล้องมองหลังนะครับ จอ touch screen มีให้ครบๆนะ แล้วก็มีนี่นะครับ เปิดข้างหลัง นี่เดี๋ยวผมพามาเช็คข้างหลังกันนะครับ จุดต่างๆนะครับ นี่สีเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์นะ เพชรยนต์รับรองมาตรฐานนะครับ ให้ลูกค้านะครับ274 จุดนะ อันนี้หัวน็อตหลังนะครับ เดิมๆแท้ๆนะไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับ นี่นะครับ มันก็ feel คล้ายๆอัลติสนะ ผมนั่งในคล้ายๆอัลติสแต่ว่าเป็นยกสูงนะครับพวงมาลัยจะหนักกว่าเล็กน้อยนะครับ ผมลองขับแล้วคันนี้ ด้านหลังก็มีตัวนี่ครับ ปิดนะ ตัวปิด แบบนี้นะครับ นี่เป็นตัวปิดแบบนี้มีให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่พื้นที่สัมภาระหลังนะครับ มันก็จะได้ความสูงนะครับ มากกว่าตัวของ Altis นะ ข้างหลังก็เก็บแบบ ดูแบบเขาเรียกว่า เก็บดีนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ มี ที่ล้อสำรองเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ แล้วก็การปะยางแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้กันบ้าง นี่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับโป่งซุ้มล้อนะครับ body ฝั่งนี้แนบชิดสนิทกันนะครับ ก็สไตล์ลุยๆนะครับ ขับในเมืองได้นะครับ ขับออกต่างจังหวัดดีนะ ใครกำลังมองหารถ crossover สักคันนะครับ เข้ามาใหม่แล้วนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์กุญแจนะ คันนี้มีกุญแจสำรองครบนะครับ แล้วก็ได้ที่เปิดแบบ Smart Entry ภายในกันบ้างนะครับคล้ายอัลติสเลยอ่ะเปิดมาเงี้ย ถ้าไม่บอกผมผมนึกว่าอัลติสนะครับนี่เหมือนกันเดะเลยนะ วัสดุต่างๆ คล้ายกันนะครับ ได้เป็นเนี่ยครับที่ปรับแบบจอยสติ๊กแบบนี้นะครับ ปรับกระจกพับข้างนะไฟฟ้านะ ตรงนี้นะเหมือนอัลติสโฉมประมาณปี 20 นะครับ เหมือนเลยนะครับพวงมาลัยนี่เหมือนกันเลยเดะๆนะครับ เหมือนอัลติสเลยนะครับ เบาะนี่ก็เป็นตัวเดียวกัน bucket seat ดำนะครับ มาในอัลติสปี 20 เหมือนกันได้เป็นเบาะแบบปรับ manual นะครับ ไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าสำหรับตัว 1.8 Sport แต่เรือนไมล์จะแตกต่างกันนะครับ เรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์แค่30,000นะครับ33,000นะครับ แล้วก็มีเป็นตรงนี้นะคล้ายๆแคมรี่นะครับ ที่บอกว่า ตรงไหนเปิดอยู่ปิดอยู่นะครับ จอด้านบนนี่มองตรงนี้นะครับคอนโซลหน้าเนี่ยเหมือน Altis เลยนะครับเหมือน Altis ปี 20 เลยนะครับแล้วก็ได้แอร์นะครับเป็นดิจิตอลแบบนี้ก็มีกล้องถอยด้วยนะครับมีกล้องถอยแบบนี้นี่มีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยภาษาไทยให้ครบๆนะครับใครกำลังมองหานะรถที่ใช้งานในบ้านในครอบครัวสวยสมบูรณ์แนะนำนะครับคอร์ส นี่นะครับเบาะคล้ายๆกันเลยนะเบาะแน่นๆแบบนี้เก๊ะเกะมีให้นะครับ feel เดียวกับ Altis นะครับที่เอามาถ่ายให้พี่ๆรับชมเนี่ยเพราะว่าเครื่องมันก็ Altis ใช่ไหมครับแต่ภายในเนี่ย feel คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ได้ข้อแตกต่างนะครับตรงที่มันเป็นแบบยกสูงนะ Corolla Cross นะครับนี่กุญแจสำรองนะครับครบๆแบบนี้เลยนะครับต้องไปทำใหม่ที่วางแก้วน้ำตัวเกียร์ถุงนะครับนี่มีให้ครบๆแบบนี้มาเดี๋ยวผมพาไปรับชม ด้านหลังกันบ้าง <coughs> ห้องโดยสารทางด้านหลังนะจะนั่งสบายเหมือน Altis หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมแต่ข้อดีแน่นอนนะเบาะเขาพับได้มีที่วางแขนให้นะครับเหมือนกับพวก Altis ตัวท็อปสุดนะครับข้างหลังเนี่ยก็จะมีเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างใน มีแอร์หลังนะครับมีแอร์หลังอย่างน้อยมีแอร์หลังให้นะครับแล้วก็นั่งสบายนะครับเข่าไม่ติดที่จุดสังเกตที่สำคัญเลยคือตรงเนี้ยมันโปร่งกว่า Altis โฉมปี 20 นะครับหัวจะไม่ติดนั่งสบายกว่านะสำหรับทางด้านหลังนะครับมีที่เปิดไฟตรงนี้นะครับที่ส่องแผนที่ทางด้านหลังนะครับรองรับคาร์ซีทเด็กนะครับ belt มีให้3จุด แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเราสามารถเชื่อมไปหยิบของได้เลย นะครับที่พื้นที่สัมภาระท้าย นะครับมีแอร์หลังนะครับมีแอร์หลังหลังคาโปร่งๆนะครับนั่งไม่ติดแน่นอนนะใครกำลังมองหานะครับรถไปใช้งานในบ้านในครอบครัวสักคันนะครับนี่เทียบกันเลยนะครับ Toyota Cross นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะ 1,800 ซีซีเทียบกับนี่ Fortuner นะครับ Fortuner ก็จะสูงกว่านะครับแล้วก็โป่งเนี่ยครับตรงเนี้ยพื้นที่ตรงล้อเนี่ยตรงเนี้ย ก็มันยกสูงเนาะแต่มันจะไม่สูงเท่าของ Fortuner นะครับอันนั้นก็คือจากพื้นที่เหลือเยอะเลย นะครับไว้ลุยนะไว้ลุย แบบนี้นะครับมันก็จะสูงกว่าตัวล้อก็19นะครับอันนี้ได้ล้อ17นะครับ ใครแต่ว่าใครกำลังมองหานะเอาไปใช้งานในบ้านในครอบครัวคุ้มแน่นอนนะครับไม่ต้องดาวนะป้ายแดงเนี่ยคุณจะซื้อเนี่ยต้องมีเงินละ 15% 10% ขั้นต่ำนะครับอันนี้นะครับไม่ต้องดาวนะครับผ่อน 11,900 บาทนะฟรีดาวผ่อน 11,900 บาทเดี๋ยวผมพามาเช็คด้านข้างนะครับนี่หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับทางด้านบนและด้านล่างนะสวยเดิมแน่นอนนะครับเพชรยนต์เราคันรถมือ2คุณภาพเกรด A ให้แล้วนะอันนี้เพิ่งเข้านะครับยังไม่ล้างนะครับแต่ไม่รู้ต้องเก็บสีหรือเปล่าเพราะว่าสภาพเนี่ยใหม่เดิมมาก มาแน่นมากๆนะครับแบบนี้ หัวน็อตนะครับคมๆเดิมๆรอยเชื่อมต่างๆอยู่ครบๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับนะครับเช็คโครงสร้างให้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นคอร์สคันแรกนะที่เข้าบริษัทเพชรยนต์ครับรีวิวอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะไม่เหมือน Altis นะครับขออภัยด้วยนะแต่ว่าโดยรวมนะมันก็คล้าย Altis นะครับเครื่องยนต์ต่างๆภายในเนี่ยมัน feel Altis ปี 20 เลยนะครับนี่ หัวน็อตต่างๆนะนี่รอยหนีบชุบเบาะสีนะมันมีทุกรุ่นนะของ Altis นะครับไอ้ของ Toyota นะครับมีทุกรุ่นแบบนี้ ใครกำลังมองหาอยู่ก็ติดต่อผมได้นะครับ 065-951-3374 นะคันนี้สภาพโดยรวมเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะครับสวยเหมือนใหม่กุญแจสำรองครบนะครับ วิ่งแค่ 33,000 นะครับวิ่งแค่ 33,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,900 บาทนะครับสวยน่าใช้แน่นอนนะใครกำลังมองหาอยู่ก็ทักไลน์หาผมได้ 0659513374 นี่สวยสมบูรณ์เลย นี่นะครับ หัวน็อตข้อต่อต่างๆนะครับสวยเดิมแน่นอน มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะก่อนที่จะไปดูด้านหน้า มองไปด้านในนะครับก็จริงๆมันก็ไม่ได้หรูหราเนาะแต่มันดูเอาไปใช้งานจริงอะเหมาะเลยนะครับใช้งานจริงได้สบายๆนะได้แอร์ออโต้จอทัชสกรีนนะครับใหญ่ๆ10 นิ้ว นี่ซอกต่างๆนะครับหัวน็อตนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะครับแผ่นเพลทนะครับอยู่ครบๆผลิตปี 21 นะครับ นี่ครับ หัวน็อตคมๆนะครับแล้วก็ ข้อต่อต่างๆตัว U นะครับสีเดิมแท้โรงงานแบบนี้ไม่เคยทำใหม่อย่างแน่นอนนะครับเพชรยนต์คันรถมือ2คุณภาพเกรด A ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันแบบนี้ทุกวันนะอันนี้เข้ามาใหม่ ก็รีบมาถ่ายให้รับชมนะครับ มาเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู มันจะไม่สามารถนะครับ เปิดแล้ว จับแบบ มือเดียวได้เหมือนอัลติสนะครับมันก็จะมีความกว้างกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับห้องเครื่องเนี่ยคล้ายกับตัวอัลติส ปี 20 นะครับแต่ว่าได้ขนาดความกว้างกว้างกว่านะครับแล้วก็มีตรงเนี้ย ที่มันยาวออกมากว่านะครับนี่แต่เห็นคานหน้าจะชัดเลย นะครับเห็นคานหน้าคานหม้อน้ำจะชัดเลยนะครับ มีติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับ นี่กล่องต่างๆอยู่ครบๆนะหัวน็อตนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีไข ไม่มีขยับนะครับเช่นเดียวกับน็อตตัวไฟตัวซอกแก้ม เครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันนะครับ 1,800 ซีเป็นตัวเดียวกับอัลติสปี 10เครื่อง 1,800 นะครับต้องบอกงี้นี่พลาสติกต่างๆนะนี่แผ่น นี่ครับ โตโยต้าเดิมแท้นะหัวน็อตไม่มีแกะ น็อตซอกแก้มนะครับไม่มีแกะเลยนะใครกำลังมองหาอยู่คันนี้นะครับโทรหาผมได้ติดต่อหาผมได้โทร 0659513374 หรือแอดไลน์ PEK152 นะครับสรุปนะคันนี้ Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Sport นะครับได้ปี 21 นะครับกุญแจสำรองมีให้ครบเลขไมล์แค่ 33,000 นะครับฟรีดาวน์นะผ่อน 7 ปีผ่อนเดือนละ 11,900 บาทสนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแอดไลน์ PEK152 หรือโทร 0659513374 นะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้นะครับใครกำลังมองหา Altis นะมองหา Cross ทักหาผมได้เลยนะครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ